สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้พบกับครูสมคิดอีกแล้วนะคะครูสมคิดมีหน่วยการเรียนการสอนมาฝากเด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้ชื่อว่าหน่วย สัตว์โลกน่ารักนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ สัตว์โลกน่ารักของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเด็กๆมา พูดคำคล้องจองกับครูสมคิดก่อนนะคะ สัตว์โลกของเราวันนี้คือคอควายนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ คอเอ๋ยคอควาย อย่ารอจนสาย จูงควายไปนา ควายชอบกินหญ้า ไถนาเก่งเอ้ย เด็กๆจ๋า เด็กๆพูดตามคุณครูหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งสองสาม คอเอ๋ยคอควาย อย่ารอจนสาย จูงควายไปนา ควายชอบกินหญ้า ไถนาเก่งเอ้ย อ่ะเด็กๆมาดูนะว่า สัตว์โลกน่ารักของเรานะคะวันนี้แบ่งออกเป็นสามประเภทประเภทที่หนึ่ง สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานเช่น ช้างม้าวัวควาย สัตว์ประเภทที่สองสัตว์ไว้เลี้ยงกินหรือรับประทานอาหารเอาไว้ทำเป็นอาหารของเราเช่นไก่เป็ดหมูปลา อ่าประเภทที่สามเลี้ยงไว้ ดูเล่น เช่น นกเลี้ยงปลาสวยงามแมวสุนัขอ่านะคะ เรามารู้จักสัตว์กันแล้วเรามาดูซิว่ารูปร่างลักษณะของสัตว์เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีขาสองขา มีขาสี่ขาขา มีตามีปากมีจมูกมีหู อ่ามีเหมือนเราทุกอย่างเลยนะคะ อ่าอาหารของสัตว์เลี้ยงเหล่านี้มีอะไรบ้างเช่น เจ้าตัวเนี้ย เขาเรียกว่าควายควายกินอะไรควายกินหญ้า หนูรู้จักหญ้าไหมคะหญ้าที่มันขึ้นตามท้องนาของเราอะนะคะ นกนกกินอะไรนกกิน ผลไม้ที่มันสุกมากๆกินข้าวที่เราเอา เอาไปวางไว้ให้เขาอะนะคะ กินหัวอาหารเป็ด เป็ดกินอะไรนะเป็ดกับกาบเนี่ย เป็ดกับก้าบก็กินกินกินเศษอาหารที่มันเหลือจากเราแล้วเราไปวางให้เขาอะนะคะ กินข้าวเปลือกกินหัวอาหาร กินผักที่เราเอามาให้เขาอะนะคะอ่า ที่อยู่อาศัยของสัตว์ อ่ายกตัวอย่างเห็นชัดๆเลย ควายควายมันอยู่ในคอกหนูจะคอกสัตว์ไหม เออหนูเป็นนักเรียนสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักควายไม่รู้จักคอกสัตว์ อ่ะมารู้จักที่อยู่ของนกดีกว่าถ้างั้นอ่ะรู้ไหมว่านกอ่ะมันมีรังอยู่บนต้นไม้หรือว่าอยู่ในกรงสวยๆนะคะ สัตว์มันก็จะมีบ้านเหมือนของเราแต่มันจะแตกต่างกันไปนะคะ ประโยชน์และโทษการดูแลสัตว์เลี้ยง ประโยชน์นะคะ ตัวอย่างก็ตัวนี้อีกเหมือนเดิมประโยชน์ของควาย ใช้ไถนา นะคะ ประโยชน์ของสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ทำอาหารมันก็เป็นอาหารให้กับเรา เลี้ยงไก่ไก่ก็ออกไข่ให้กับเราไว้ทานนะคะ สัตว์เลี้ยงที่ เลี้ยงไว้ดูเล่นสุนัขปลาสวยงาม มันก็ได้เพลิดเพลินเจริญใจของเราคลายเครียดนะคะ สรุปแล้ว สัตว์ทั้งสามประเภทนี้มีประโยชน์กับเรามากเลยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูสมคิดขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ